คุณแม่ คุณแม่ครับ
มีอะไร
กุ้งนางมันติดคุกอยู่ในนั้น คุณแม่เคยถามว่ามีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
มีอะไร
ผมอยากให้คุณแม่ช่วยกุ้งนางหน่อยนะครับ ระดับคุณแม่เนี่ย แค่โทรหาใครรัฐบาลก็น่าจะ
ลูกแกฆ่าลูกฉัน มันจะมีหน้ามาขอให้ฉันช่วยลูกแกอีกเหรอ ฉันไม่ส่งคนไปฆ่าลูกแกในคุกก็ดีเท่าไหร่แล้ว
พี่ขาวก็ตายไปแล้ว ให้กุ้งนางอยู่นั้นจะได้ประโยชน์อะไรล่ะครับคุณแม่ นะครับคุณแม่ครับ แม่ช่วยมันหน่อยนะ คุณแม่ช่วยกุ้งนางมันหน่อย แล้วผมสัญญา ว่าผมจะลงโทษมันเอง
ลงโทษล่ะ ทางที่ดีฉันว่าแกน่าจะเข้าไปอยู่ในคุกอีกคนจะดีกว่า
กุ้งนางมันฆ่าพี่ขาวก็จริง แต่คนที่ทำให้พี่ขาวตาย ก็คือคุณแม่ ถ้าแค่แม่รักลูกมันเท่ากันเนี่ย มันยากเลยเหรอครับ คุณแม่มีลูกคนเดียวชื่อพี่ขาวได้ยังไง คุณแม่รู้ไหม ที่กุ้งนางมาทำแบบนั้นเนี่ย เพราะมันคิดว่าคุณแม่ไม่เคยรักผม ไม่เคยรักลูกหลานคนอื่นเลย
ความผิดของฉันเหรอ ไม่ใช่ แต่เป็นความผิดของแกต่างหาก แกผิด ที่แกไม่สอนลูกแกให้รู้ว่า ผู้หญิงในตระกูลเลิศวรา ไม่มีค่า ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ถ้าแกบอก แกสอนลูกแกไม่ให้อยากได้อะไร ลูกแกก็จะไม่เป็นแบบนี้ เข้าใจหรือยัง ว่าแกผิดยังไง
สุดท้ายบททดสอบที่คุณแม่ให้พวกเรา ก็เป็นแค่เครื่องมือ ที่ทำให้พี่คล้าวเหมาะสมกับการเป็นผู้สืบทอดเท่านั้นเอง
ก็พูดเลยของแก
ถ้าพี่อยากช่วยกุ้งนาง พี่ต้องฟังฉัน
อะไร
ทางเดียวที่จะทำให้คุณแม่ช่วยกุ้งนางได้ก็คือ พี่ต้องเอาเลิศวลาไปแลกกับตัวกุ้งนาง
นี่แกจะบ้าเหรอ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของนางเอลินมาแล้วจะให้ฉันเอาอะไรไปแลกวะ
และถ้าฉันมีวิธี พี่จะกล้าทำไหม
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
Ooh.